สวัสดีครับพระเครื่องสยามครับวันนี้นะครับนำเหรียญนะครับสุดยอดเกจิอาจารย์นะครับยุคสงครามโลกอินโดจีนนะครับปี 85 นะครับแต่เหรียญนี้นะครับสร้างออกที่วัดปราสาทบุญญาวาสนะครับจังหวัดกรุงเทพนะครับในปี 2506 นะครับเป็นวัตถุมงคลสุดยอดพิธีเลยนะครับเกจิอาจารย์มากมายร่วมกันปลุกเสกนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับแห่งจังหวัดอยุธยานะครับออกที่วัดปราสาทบุญญาวาสนะครับจังหวัดกรุงเทพในปี 2506 นะครับมีหลายเกจิอาจารย์ด้วยกันนะครับที่ร่วมปลุกเสกนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อทิมวัดช้างให้นะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับและหลายๆเกจิอาจารย์อีกมากมายเลยครับซึ่งผมก็จำไม่ได้ทั้งหมดนะครับต้องหาประวัติตามเว็บไซต์พระเครื่องดูนะครับอันนี้ก็ เป็นสุดยอดพิธีนะครับวัตถุมงคลนะครับข้างล่างจะมีตัวหนังสือนะครับ นี่ครับตัวหนังสือหัวจะกลมๆเลยนะครับจะกลมๆอย่างนี้นะครับตัวหนังสือไม่บวมนะครับนี่นะครับ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกจังหวัดอยุธยาครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำครับแต่องค์นี้ผ่านสภาพการใช้มาบ้างนะครับแต่ก็ถือว่ายังมีความน่าเก็บน่าบูชาอยู่นะครับสภาพยังดีอยู่นะครับนี่เป็นด้านหน้านะครับ อันนี้ก็เป็นอักขระยันด้านหลังนะครับยันใบพัดนะครับมาอุนะครับ และตรงนี้อ่านว่าอะไรผมไม่แน่ใจนะครับแต่ขึ้นยอดด้วยยันอุนะครับนี่นะครับ ข้างหลังจะเขียนว่าวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับอันนี้ขนาดสึกแล้วนะครับตัวหนังสือหัวยังกลมอยู่เลยนะครับตัวหนังสือต้องกลมๆนะครับแล้วก็ไม่บวมนะครับตัวหนังสือไม่บวมนะครับ นี่ครับหูเหรียญนะครับผ่านการใช้มานะครับมีรอยปิ้นเล็กน้อยนะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับตัวตัดด้านข้างนะครับผมก็ถ่ายแบบบ้านๆนะครับถ่ายคลิปแบบบ้านๆนะครับจะพยายามเอาให้ชัดที่สุดนะครับถ่ายจากมือถือนะครับ นี่ครับเป็นรอยตัดนะครับ เดี๋ยวจะพยายามซูมนะครับ เป็นรอยตัดด้านข้างนะครับถ้าตีกล้องลงไปจะตัดเป็นแท่งๆเลยครับ นี่นะครับ แป๊บนึงนะครับ นี่ครับเป็นแท่งๆเลยนะครับนี่ครับตัดเป็นแท่งๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับชัดเจนนะครับ ตัดเป็นแท่งนะครับ เหรียญนี้ถือว่ายังมีความหนาอยู่นะครับ ยังมีความหนาพอสมควรเลยนะครับ นี่ครับก็เป็นรอยตัดนะครับก็เป็นคลิปบ้านๆนะครับ พี่ๆท่านใดนะครับเข้ามารับชมนะครับก็ฝากติดตามพระเครื่องสยามด้วยนะครับเห็นไหมครับตัวตัดจะเป็นแท่งๆเลยนะครับด้านบนนะครับ ก็ถ้าได้พระอะไรที่น่าสนใจนะครับผมก็จะนำมา ลงให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับได้รับชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับ นี่องค์นี้นะครับก็มีพี่ชายท่านหนึ่งนะครับ ทักมาคุยกันนะครับแล้วก็ได้ตกลงเช่าซื้อขายกันแล้วนะครับเดี๋ยวก็วันนี้จะทำการจัดส่งให้พี่เขาทางไปรษณีย์นะครับ ยังไงก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับฝากติดตามพระเครื่องสยามด้วยนะครับสวัสดีครับ